ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาพ้อกัน ไอ้กับเรื่องมันคือเก่าครับ เพราะว่าไอ้ มีคอมเมนต์ถามมาหลายเนาะบางบางคนก็ ถามหาต้นมันนะครับ ถามหาต้นมัน บางคนก็แชทมา ถามหาต้นมันนะครับ ว่าต้นมันมีบ่ต้นมันหายากทั้งทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นว่า นะครับ หรือบ่ซั้นก็ต้นมันแพง ซื้อบ่ไหวนะครับ เพราะว่าต้นมันปีนี้รู้สึกว่าสิแพงคือว่าเนาะ เพราะผมตามผมไปหา ไอ้ สิมาปลูกคือกันจักประมาณไร่กว่าๆเนาะนะครับ ปลูกแบบว่ามันมีไร่น้อยๆอยู่หั้นประมาณไร่กว่าๆนี่ล่ะ ก็ปรากฏว่า ซื้อบ่ได้ครับต้นมันต้นละห้าบาท นะครับ แล้วคราวนี้เขาก็บ่ค่อยมีให้นะครับ เพราะว่าเขาก็เอาไว้ปลูกเขาคือกันเนาะไปขอเขาเอาเขาก็ยังบ่ให้นะครับ แบบว่า เพิ่นก็บ่มีปลูกคือกันเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าทางบ้านผมต้นมันมันก็เริ่มหายากแล้วเนาะเริ่มบ่ค่อยมีนะครับ นะครับ คลิปนี้เดี๋ยว สิพามาบอกวิธีเอาต้นมัน เอาเหง้ามันไปปลูกเนาะ ว่าตัดแนวใดนะครับ เอาเหง้ามันไปปลูกในกรณีที่เหง้ามันมันบ่ยาวเนาะแบบว่าจั่งใดล่ะมันยังเขียวนี่นี่มันยังเขียวนะครับ แบบว่าในเหง้ามันยังเขียว ก็ผมเคยมาปลูกเอาไปปลูกเทื่อนึงนะครับ ก็หลายคนเพิ่นก็สิว่า มันเป็นหัวบ่ค่อยดีนะครับ เอาเอาเหง้ามันไปปลูกเป็นหัวบ่ค่อยดี ผมกล้าเถียงได้เต็มที่เนาะครับ บ่เกี่ยว มันมันขึ้นอยู่กับวิธีการตัดต้นนะครับ บ่เกี่ยวเลยเพราะผมเคยไปปลูกแล้วมันเป็นหัวดี แต่เพียงแต่ คนส่วนใหญ่เขาบ่เอาไปปลูกเพราะหยังคือมันบ่ทนมาเล็มเอาเนาะบ่ทนมาตัดมาเล็มนะครับ แต่ว่าผมยืนยันเลยว่าเอาไปปลูกได้เป็นหัวส่ำกันนะครับ ถ้าเรา ปุ๋ยถึงยาถึงก็เป็นหัวส่ำกันกับไอ้ต้นมันปกติทั่วไปเลยนะครับ อ่ากะมาเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งคราวนี้ว่าตัดแนวใด อ่าเดี๋ยวผมสิเอาต้นมันมายกตัวอย่างต้นหนึ่งเนาะ อ่านี่ครับ สมมุติว่า ต้นมัน สมมุติว่าต้นมันแบบนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่ามันขาวจังซี่นะครับ ถ้าเป็นมันหน้าฝนเนาะมันปลูกได้เลยเราสามารถตัดเอาเพียงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งต้นมันสองแบบเนาะไอ้เงามันสองแบบมันไอ้ ตัวนี้มันเป็นมันนา นะครับมันนาส่วนใหญ่มันนาต้นมันสิบ่แก่จังซี่เนาะบางบางหม่องต้นมันยังเขียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิบอกต้นขาวก่อนต้นขาวเราก็เอาหม่องขาวเลยนะครับนี่เอายาวๆแน่ตัดยาวๆแน่ เพราะว่าต้นมัน มันที่ปลูกในนานี่ เวลาเราไปปลูกมันสิเหี่ยวลงนะครับมันสิเหี่ยวลงมันสิเหลืออยู่สั้นๆเราต้องตัดตัดเพื่อยาวๆเนาะไปปลูกนะครับ อ่าผมยืนยันว่าปลูกเป็นหัวส่ำกันกับมันปกติ แล้วคราวนี้ก็อีกแบบนึงนะครับ อีกแบบนึงก็คือต้นมันยังเขียว เดี๋ยวผมหาต้นที่มันยังเขียวก่อนเนาะเอาต้นใดดีล่ะ ที่มันยังเขียว เอาต้นนี้เนาะอ่านี่ต้นนี้ต้นนี้นะครับหมายว่าต้นน้อยนะครับต้นมันยังน้อย อ่าสมมติว่าต้นนี้ มันสิตัดเอาหม้องนี้มันก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันยังเขียวมันเขียวตั้งแต่ผีเลยนะครับมันเขียวตั้งแต่ผีขึ้นไปเลยเวลาเราไปปลูกข้างบนมันก็สิแห้งเนาะมันแห้งนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกนำๆนะมันบ่ตายเด้ครับแบบนี้ผมเคยไปปลูกอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมันมีแดดแน่มือสองมือเท่านั้นล่ะมันสิไปเลยนะครับตายเลย นะบ่เป็นแล้วมันสิงอกขึ้นในดินก็คือมันเป็นหัวบ่ค่อยดีเนาะถ้ามันงอกขึ้นในดินอีกเป็นนอนึงที่มันสอดขึ้นในดิน ต้นนั้นคือถอนถิ่มปลูกใหม่ได้เลยนะครับ อ่าผมก็สิบอกวิธีถ้าสมมุติเป็นแบบนี้ เฮาตัดงานนี้ออก ตัดงานนี้ออกแล้วป้ายนี้เฮาก็ตัดออกเพียงนี้นะครับตัดออกเพียงนี้ให้มันให้มันถือมองขาวเนาะ แล้วข้างล่างนี่เฮามาตัดประมาณนี้ นะครับตัดประมาณนี้ก็หลายคนเพิ่นก็สิว่ามันเคย อันนี้แล้ว มันบ่ค่อยเป็นหัวผมเคยปลูกมาแล้วครับเป็นหัวสำคัญเลย นะผมเคยไปปลูกในในป่ายูคาด้วยซ้ำนะครับขนาดในป่ายูคามันยังเป็นหัวนะครับ แต่ว่าเฮาอย่าไปเสียบทั้งเงาเด้ครับนี่นี่สมมติว่ามันมีเงาไอ้ นอเก่าอยู่เฮาเอาไปเสียบลงจังซี่ทั้งเงาเลยนะเออต้นนั้นแม่นอยู่ครับบ่บ่ค่อยบ่ค่อยเป็นหัวแน่นอนเพราะหยังเพราะว่าเฮาบ่ตัดมือนี้ออกเนาะแต่เป็นอยู่ครับแต่ว่ามันสิมาออกข้างบนนี่นี่นี่มันหากมันสิมาออกข้างบนนี่นะครับแต่ทางที่ดีเฮาตัดตัวนี้ออกนะครับนี่เฮาตัดออก ตัดออกเพียงนี้นะครับ แล้วก็งานี้เฮาตัดออกให้เหลืองาเดียวก็ได้เอาแล้วก็ตัดเอาเพียงนี้ให้มันถือหมองขาวๆเนาะ ไอ้ ต้าหมองนี้ ความจริงมันบ่บอดได้ครับนี่มันหน้าเนาะอายุสั้นมันบ่ทันบอดได้ครับนี่เห็นบ่ตาตามันยังเขียวอยู่เลยมันสามารถงอกได้นะเห็นบ่ครับ อ่ายังเขียวอยู่เลย อ่านี่ตามันยังเขียวเห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ผมแกะให้เบิ่ง อ่านั่นมันยังเขียวอยู่เลย แต่ว่า เฮาตัดเพื่อขึ้นไปแน่เนาะตัดเพื่อขึ้นไปบัดหามันออกแน่ข้างบนนะครับลางเทื่อมันบ่ออกในแถวนี้มันสิออกข้างบนนะครับ อ่าผมยืนยันเลย ว่าปลูกได้แน่นอน นะครับผู้ใดที่หาต้นมันบ่ได้ ไอ้ แถวบ้านผมบางคนเขาไปขอเงามันนาได้ครับเงามันนาแถวเขาเจ้าเขาถอนออกเนาะเป็นมันนาจังซี่ เขาก็ไปขอเอานะครับไปขอเอาเงามันเขาก็บ่หวงนะครับเขาก็ให้หมดนะครับแถวบ้านผมส่วนใหญ่เขาก็บ่ค่อยหวงดอกเขาก็ให้นะ เขาก็ให้แล้วเขานี่ก็ ให้เก็บเอาเลย หรือตอนเขาสิถอนมันนาจังซี่นะครับเขาอยากได้ต้นเขาไปถามเขาว่าสิถอนมื้อใด เขาก็สิให้เขาไปตัดเอาต้นเลยเขาทั้งแต่มักด้วยซ้ำนะครับอ่าเขาทั้งแต่มักด้วยซ้ำเพราะว่ามีคนตัดต้นให้เนาะแล้วเอาต้นออกนี้พร้อมให้พร้อม นะครับนี่คือ เขาเจ้าเขาก็ไปตัดเอาแบบนี้แหละนะครับ นะครับต้นแก่ๆเขาจังสิไปตัดเอาแต่ว่าถ้าต้นอ่อนๆจังซี่เขาก็สิถาเก็บเอาเงามันเนาะถาเก็บเอาเงามันเพราะว่ารอให้เขาถอนเอาหัวมันก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ ต้นเงามันเอาไปปลูกต่อได้บ่ ถามผมที่เคยเฮ็ดมาเนาะผมยืนยันได้เลยว่าปลูกต่อได้ นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆได้ส่ำกันนะครับได้หัวส่ำกันกับ ไอ้มันต่อต้นไม้เลยนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับ เอาบ่ต้องบ่บ่ต้องบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับลองคิดเบิ่งแต่ว่าเฮาไปโยนถิ่มไว้ซื่อๆนะ พวกต้นมันเก่าๆอิหยังเนี่ยนะครับนี่เนี่ยพวกเงานี่เฮาไปโยนถิ่มไว้ในกระถอกันแท้เนาะ แล้วมันเกิด มันงอกขึ้นมา เฮาไปถอนเบิ่งผ่านไปประมาณปีหนึ่งเฮาไปถอนเบิ่งหัวส่ำขา นะครับผมเคยเห็นเลยเด้ หัวส่ำขาเลยขนาดมันเหือเฮาไปโยนไว้แบบบ่ได้ปักเด้ครับนี่เฮาไปโยนไว้จังซี่นี่ นี่เฮาไปโยนไว้จังซี่ซื่อในในในกันแท้หน้าเนาะ ผ่านไปปีหนึ่งมันงอกเป็นต้นขึ้นจนต้นใหญ่เนาะแล้วก็นี่หัวส่ำขา นะครับ อ่านี่ครับกะ ปีนี้ผู้ใดหาต้นมันยากเนาะ ตัวนี้ผมแนะนำสำหรับผู้ใดที่หาต้นมันยากที่จำเป็นต้องต้องปลูกอีหลีเนาะแบบว่าถ้าปลูกบ่หลายนะครับ แต่ว่าถ้า ปลูกเป็นสิบยี่สิบไร่จังซี่ก็ มันก็สิมานั่งสับเอาแบบนี้มันก็บ่ไหวเนาะเฮาก็ไปซื้อดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาไปปลูกแค่สองไร่สามไร่นะครับเฮาก็มาบื้นสับเอา นะครับนี่ตัวนี้ผมเสียไปปลูกเด้นี่ นี่รอแต่เบิ่งเด้อ ไอ้ ต้นมัน ที่ผมถอนมันหน้าออกนะครับผมเสียไปปลูกก็รอแต่เบิ่งนะครับว่าหัวสิเป็นจังไดรอรอติดตามปีหน้าเนาะ นะครับปีใหม่ปีหน้า นี่ครับรอเบิ่งผมสิถอนให้เบิ่งว่าหัวมันสิเป็นจังได แต่ผมมั่นใจว่าหัวใหญ่ส่ำกันกับ เอาต้นใหม่มาปลูกเลย นะครับเพอผมเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะแต่เพียงแต่ผมเลิกเฮ็ดเพราะหยังเพราะว่า มันบ่ทนมานั่งสับมานั่งคัดเนาะแล้วมันก็เลยอันนี้แต่ว่ามายุคนี้ต้นมันมันแพงนะครับปีนี้สงสัยต้องคัดละบัดนี้ต้องคัดเอานะครับ อ่านี่ครับก็ ปลูกได้นะครับ อ่ะโอเคครับก็ นี่มันหน้าผมบ่ทันแล้วอยู่เขาเจ้าแล้วหมดราคาถือแห้งครับ เหลือบาทหกสิบบาทห้าสิบเองนะครับทางบ้านผมอำเภอ ไอ้ศรีสะเกษเนาะ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ ปีหน้าได้ยินว่าเขาเจ้าว่าสิเลิกปลูกมันนาหลายคนอยู่นะครับเพราะว่ามันเฮ็ดยากเนาะเฮ็ดยากเพราะหยังเพราะว่าปีปีที่ผ่านมาวังหันน่ะ ไอ้ หยังล่ะปุ๋ยกระสอบละพันกว่า นะครับค่ายาฉีดค่าหยังพวกนี้ก็แพงหมดเลย แล้วค่าไถเขาปรับขึ้นเลยเด้ครับแถวบ้านผม เป็นไร่ละสองร้อยห้าสิบ ค่าไถสองร้อยห้าสิบค่าปั่นสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยละบางหม้องนี่ทั้งไถทั้งปั่นหกร้อยเจ็ดร้อยละ นะครับ แล้วคราวนี้มันบ่ไหวเนาะถ้าเราบ่มีรถไถเจ้าของหรือว่าแรงงานเจ้าของนำนี่ ก็ผมแนะนำว่าอย่าปลูกดีกว่าเนาะเพราะผมบ่แม่นหยังย้านย้านบ่เหลือบ่แม่นหยังดอก ผมย้านบ่เหลือนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากลองอยากปลูกก็ได้ครับตัวนี้ได้บ่มีปัญหา นะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ นี่ไถหว่านข้าวนี่ก็สิไถเองนะครับใช้รถไถน้อยไถเอาเรามีส่ำใดก็ใช้ส่ำนั้นเนาะ ครับมีรถไถน้อยก็ใช้รถไถน้อยไถไปเรื่อยนะครับเพราะว่านา บ้านเฮามันก็พอส่ำนี้เนาะแบบว่าอิหยังล่ะผู้ละสามไร่สี่ไร่นะครับผู้ละบ่หลายเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็แล้วเองนะครับไถได้มื้อละไร่มื้อละไร่ไป สามสี่ มื้อมันก็แล้วเนาะ นะครับก็บ่รู้จักสิพาไปไสนะครับ เออถ้ามีงานมีการประจำจั่งซี้ก็แม่นอยู่ครับก็จ้างเขาดีกว่าเนาะอ่ามันก็มีรายได้ทางอื่นนะครับ แต่สำหรับผู้ใดที่อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ก็ คือผมจั่งซี้นี่ก็เฮ็ดงานอยู่ด้ามละเทื่อเนาะ งานผมมันบ่แม่นงานไอ้ อิหยังล่ะบ่แม่นงานลูกจ้างประจำนะครับ ผมเป็นงานเหมาเนาะ เป็นงานเหมาเหมารับเหมาก่อสร้างนะครับ คือเวลาผมสิมาเฮ็ดเวียกหยังอยู่นาจั่งซี้ผมก็บ่รับงานเพิ่มนะครับ คือผมสิเฮ็ดจบแค่ส่ำนั้นผมก็สิบอกเขา ว่าผมอีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน ผมจั่งสิมารับใหม่เออเขาก็ให้มานะครับมันก็แล้วแต่หม้องเนาะ <laughs> บางหม้องเขาบ่ยอมนะครับบ่ยอมให้มาเลย เขาต้องเฮ็ดต่อเนื่องให้เขานะครับ แต่ดีแน่แต่ของพวกผม คือหยุดมาเฮ็ดเวียกเจ้าของได้นี่นะครับนาก็ไถเองนะครับ แต่อันที่จริงจ้างเขาก็ได้อยู่ นะครับเพราะหยังจั่งบ่จ้างเขาคือว่าง่ายๆคือมักเนาะ ผมมาเฮ็ดอิหยังในไร่ในนานี่มักแรงนะครับ มาปลูกของปลูกหยังนี่คือ คือมักเลยนะครับ มักแรง ผู้ใดเป็นจั่งใดผมบ่รู้เนาะผู้ลางคนก็สิมักย่างห้างย่างหยังผมมักย่างกันนา <laughs> แต่ละคนมักบ่คือกันเนาะเห็นบ่ผู้ลางคนก็มักไปตกปลานะครับแบบว่ามื้อหนึ่งนี่บ่ได้ไปบ่ได้ต้องต้องได้ไปตกปลา ก็คือว่าล่ะเนาะคนแต่ละคนมันมี อิหยังล่ะ มันความชอบแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะมันก็มีของไผของมัน บางคนก็มัก อ่ามัก มักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางคนมักบั้งไฟนะครับ บางคนมักบั้งไฟ บางคนมักว่าว <laughs> บางคนมักตกปลานะครับ บางคนมักตกปลาบางคนมักแต่งรถนะครับ มักแต่งรถ มันก็ คือว่าล่ะเนาะมนุษย์มนา <laughs> มันก็มีร้อยความคิดนะครับร้อยความคิดก็ ย่อม มักบ่คือกันอยู่แล้วเนาะคนร้อยคนย่อมคิดบ่คือกันทั้งร้อยคนนะครับอ่าเราก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเพียงแต่เราบ่ไปดูถูกความคิดไผเนาะ นะครับ คือ ผู้ใดเขามักแบบใดเราอย่าไปดูถูกเขานะอย่าอย่าไปดูถูกเขาว่า อย่าไปดูถูกสิ่งที่เราบ่มัก นำเขาเนาะคือเขาเขาว่าดีเขา มันบ่ดีเราก็จริงแต่เราอย่าอย่าอย่าไปว่าเนาะครับ เพราะว่า เขาว่าดีเขามันบ่ดีเราก็ช่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นความมักของเขามันบ่แม่นความมักของเราเนาะนะครับ มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ อ่ะ ครับก็สรุปว่าต้นมัน ไอ้ปลูกได้นะครับ นี่นี่นี่ต้นมันนี่ปลูกได้เอาไปปลูกได้ ก็ลองไปปลูกเบิ่งเด้อ ผมมั่นใจว่าเป็นหัวส่ำกันนะครับ นี่พวกนี้ผมสิเก็บไปหมดเด้อดิ ที่เอามาสับเป็นกองไว้นี่บ่แม่นหยังครับสิเอาไปปลูกต่อนะครับปลูกบ่หลายดอกประมาณไร่กว่าๆก็ เวลาปลูกผมแนะนำว่ามันหน้าฝนนี่ให้ปลูกจั่งซี้เด้อ แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ต้องเชื่อผมหลายก็ได้แต่ว่าผมปลูกมามันก็พอได้อยู่มันก็ได้ได้ส่ำกันนั่นล่ะ เฮาเฮาเสียบลงไปสมมุติว่านี่เงาแม่นบ่เฮาเสียบลงไปจักส่ำนี้พอส่ำเจ็ดเซนเนาะ บ่บ่เกินเจ็ดเซนนะครับบ่เกินเจ็ดเซนแต่ว่าถ้ามันหน้าแล้งเฮาก็เอาลงไปแหน่สักสิบเซนเนาะอย่าอย่าเกินสิบเซนนะครับมันหน้าแล้ง แต่ว่าถ้ามันหน้าฝนนี่ผมบ่แนะนำให้เสียบลึกเนาะเสียบตื้นๆมันก็บ่ตายแล้วเพราะหยังเพราะว่า ลองสังเกตเบิ่งครับ ไอ้ ขนาดเฮาเอาไปวางไว้ซื่อหางมันแลนลงไปเองมันยังเป็นหัวลองคิดเอาแค่นั้นครับ นี่เฮาเสียบลงตั้งซ้ำนี่นะครับเพราะเพราะว่าหมองมันออกหัวสังเกตบ่ครับ ผมใส่เบิ่งเดี๋ยวเอาเงาใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเงานี้ดีกว่า เอาเงานี้ก็ได้ สังเกตบ่ครับ ไอ้ต้นมันมันบ่ได้ออกขึ้นมาข้างบนนี่ครับหัวหัวมันบ่ได้ออกขึ้นมาข้างบน มันสิออกอยู่ตรงปลายแต่มันสิออกอ้อมเลยเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ มันสิออกอ้อมเลยแต่ข้างบนนี่มันสิบ่มีเห็นบ่ครับมันสิบ่มี อ่านี่ครับมันก็เป็นจังซี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เสียบตื้นๆเอานะครับแล้วหัวมันสิไปดีเนาะเพราะว่าเพราะหยังเพราะว่าดินมันบ่กดทับนะครับมันก็สิหากมันก็สิสวดไปได้ได้ดีเนาะ นะครับมันก็สิเป็นจังซั่นล่ะนะครับ อ่าโอเคครับก็ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ขอย้ำอย่างหนึ่งเด้อครับ อย่าไปดูถูกความคิดไผ เออมักไผมักมันต่างคนต่างมีความชอบส่วนตัวเนาะ นะครับก็เพราะฉะนั้นเฮาให้เกียรติความคิดผู้อื่น นะครับเขามักเขาเฮาบ่มักเฮาเฮาก็มักของเฮาเขาก็มักของเขาอย่างซี้นะครับ เออทุกคนมีความชอบบ่คือกันคนร้อยคนคิดบ่คือกันเพราะคนอ่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม นำครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ